สวัสดีค่ะ นี่ฟาร์มปูนาดวงใจนะคะ มาปูกินอาหารน่ารักไหมคะนะเห็นไหมเดี๋ยวดวงใจซูมให้ดู นะ เขาน่ารักนะคะ เขากินง่ายอยู่ง่ายจริงๆค่ะ ถ้าว่าเป็นอาหารเม็ดเนี่ยเราก็หว่านลงเลยเนี่ยอย่างเงี้ยหว่านลงให้ทั่วๆ เพื่อที่จะให้ปูเขาไม่แย่งกันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า เห็นไหมนิ้วเขาจิ้ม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 แล้วเห็นไหมเขาก็จะเอาเข้าปากเขา มีบางท่านถามมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะว่าเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำทำยังไง มันจะมีอยู่แบบสองแบบเนาะ อ่า สองแบบก็คือถ้าว่าใครที่เลี้ยงเป็นกระชังบกอยู่แล้ว กระชังบกของดวงใจ ซึ่งเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ กระชังบกเขาเรียกกระชังบก อันนี้แล้วแต่ ขนาดของผู้เลี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าว่าเป็นกระชังบก ถ้าว่าเราซื้อกระชังบกมาเนี่ย มันจะมีที่ที่ระบายน้ำออกให้ หรือว่าที่ทำน้ำล้นให้ บางที่เขาก็ไม่มีที่ที่ทำน้ำล้นให้ แต่บางที่เขาก็มีที่ระบบน้ำล้นให้ แต่มันมีแน่นอนก็คือ อ่า ท่อระบายน้ำ เวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำให้ปู เราไม่ต้องไปรื้อกระเบื้องออกนะคะ ไม่ต้องไปรื้อที่หลบออกใดๆทั้งสิ้นเลย เราแค่ อ่า เอาน้ำเก่าออก เปิดที่ระบายน้ำออก พอ ปูออกหมดเสร็จ ไอ้น้ำออกหมดเสร็จปุ๊บ เราก็เติมน้ำใหม่เข้าไป แค่นั้นเองค่ะ อ่า เพราะว่าวิธีของดวงใจวิธีนี้คือมันเป็นจะได้ไม่เป็นการรบกวนปูที่กำลังขับไข่ที่กำลังนอนแห้งอยู่ ค่ะ อ่า เดี๋ยวดวงใจพาไปดูอีกบ่อหนึ่ง ค่ะ อันนี้เป็นบ่อ ส่วนอาหาร ก็อย่างที่ดวงใจบอกนั่นแหละค่ะ ก็คือมันจะมีทั้งระบบแบบจม แบบลอย แต่ที่เราให้นี่คือเป็นอาหารแบบ แบบลอย อาหารเม็ดปลาดุกเม็ดเล็ก ใครจะใช้เม็ดกลางก็ได้นะคะ อ่า หรือจะเป็นปลา อ่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ ไฮเกรดอะค่ะ อ่า ปูกินได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมจีน ถ้าเป็นขนมจีนทางภาคอีสานทางบ้านดวงใจอ่ะ อ่า เขาจะเรียกติ้ว อ่า ติ้วนึง เขาว่าติ้วนึง อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะฉีกออก ฉีกออกครึ่งนึง แล้วก็โยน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 ให้เขาไป อ่า โยนให้เขาทั่วๆ เพื่อที่จะให้เขาไม่ ไม่ต้องมานั่งหนีบกัน อ่า ค่ะ ส่วนจะเป็นกล้วยสุก กล้วยสุกเราควรจะปอกเปลือกออกให้เขาหน่อยนะคะ ปอกเปลือกเสร็จ อ่า แล้วก็ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นหนาบางแล้วแต่ของเราเลยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ อันนี้คือวิธีการเลี้ยงปูนาเบื้องต้นนะคะ อ่า ก็เห็นไหมคะ มันจะมีที่ระบายน้ำ เดี๋ยวดวงใจก็จะมีเหมือนกันเลยเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวดวงใจซูมให้ดู อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำล้น แต่ถ้าว่าเราชักออกมันก็จะเป็นท่อระบายน้ำดีๆนี่เอง แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ก็เวลาฝนตก ถ้าว่าคนที่ว่ากลางสแลม อ่า คนที่ว่าเป็นสแลมหรือว่าไม่มีโรงเรือนอย่างเงี้ยค่ะพี่ อ่า แล้วก็ ฝนมันตก อ่า เขาก็จะ มีระบบน้ำล้นเห็นไหมคะ อ่า น้ำล้นเขาก็จะล้นออกไปได้ อ่า เราตั้งระบบน้ำล้นจะเอาต่ำจะเอาสูงแล้วแต่เราเลยค่ะ เห็นไหม อ่า นั่นน่ะ อ่า แล้ว แล้วแต่เราเลย เนี่ยแหละ ถ้าว่าดวงใจถ่ายน้ำดวงใจก็จะไม่ ไม่ ไม่รื้อกระเบื้อง ไม่รื้อที่หลบออก จะไม่รื้อออกสักอย่าง ไม่รื้อออกสักแผ่นเลย การเปลี่ยนน้ำดวงใจแนะนำให้ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงค่ะ เพราะว่าบางคนหรือบางท่านมือใหม่ อ่า การให้อาหารอาจจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าให้ไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เราจะได้รู้เลยว่าปูกินมากกินมากกินน้อยขนาดไหน แค่ว่ารอไม่ต้องรอให้น้ำเน่าเสียหรือน้ำมีกลิ่นนะคะ ค่อยเปลี่ยนไม่ใช่นะคะ รอถ้าว่ามันไม่สะอาดตาเราหรือว่าเราพอใจที่จะเปลี่ยน เราเปลี่ยนได้เลยค่ะ แล้วการใส่เลี้ยงปูไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ใส่น้ำแค่ท่วมหลังปูก็พอค่ะ เพราะปูจะกินอาหารลำบาก ถ้าว่าใส่เยอะเกินไป เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ย อ่า เห็นไหม อ่า เขาจะขึ้นมากินไหนนะอ่า เขาน่ารักนะคะ เนี่ย เนี่ยเขาน่ารักนะ จะบอกไว้ให้เลย เขากินไม่เยอะ กินเวลาเย็นเวลาเดียวก็พอ แล้วแต่เราเลยจะทุ่มสองทุ่มแล้วแต่เราจะให้เขากินนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ไม่จำกัดว่าเราจะต้องให้ช่วงไหนอย่างแต่ว่าของเราอ่ะมันมีหลายบ่อ เราเลยต้องให้ตะวัน พอเห็นปูขึ้นมาเราก็ให้เลย แต่ถ้าว่า อ่า เป็นอาหาร อ่า เป็นของดิบ เราก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยว เขาก็จะขึ้นมากินของเขาเองเหมือนเดิมอะค่ะ เนี่ยค่ะ ย้ำนะคะ ย้ำเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำ อ่า เราไม่ต้องไปรื้อที่หลบออก เพราะมันจะไปเป็นการรบกวนปูที่ขึ้นนอนแห้งหรือเราขับไข่หรือปูที่กำลังตั้งท้องอยู่นั่นเองค่ะ ที่หลบใส่เยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปห่วงที่หลบเลย ใส่มันลงไป อ่า ถ้าเราคิดว่า ถ้ามันจะหนีบกันอันนี้ปูนี่ปกติเขาจะกลางช่วงกลางวันอ่ะเขาจะอยู่ใต้กระเบื้องนะคะ เราจะไม่ได้เห็นตัวเขาเลย แต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เราเห็น เพราะว่าเขาขึ้นมาหากิน ปูกินได้ทุกอย่างนะคะ ย้ำเลยนะคะ ปูไม่มีผิดกระบุญ ภาษาบ้านดวงใจ ภาษาอีสานเขาเรียกผิดกระบุญ ค่ะ กินได้ทุกอย่างเลย มีผลหลากล่างไม้ประเภทไหนเขากินได้หมด ถ้าวันนี้เราไม่ให้อาหารเม็ด เราก็สามารถให้เขาได้อะไรก็ได้ค่ะ